สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ wangkham family นะครับมากัดนะครับด่างตึกป่านะครับผม กับทีมงาน ทางพี่น้องทางเตาง้อยนะครับผม ไปครับไปเส้นทางยางขวบน้ำครับตอนนี้ เอาละครับตอนนี้ยางขวบน้ำ นี่ครับเขาจะเอาห่วยนี่แหละครับผมพี่น้อง เพิ่นว่าปลาคักอยู่เด้ แต่ผมยังขวบน้ำเพราะท่านวิทย์น้ำพี่น้องเพิ่น ปูนเพิ่นพายางไปพูดครับทั้งหนา โอเคครับไปเรื่อยๆครับบรรยากาศทั่วไปของลำห้วยนะครับ ไปครับพี่น้องผมจะได้อุปกรณ์ใส่ปลาครับแห ไปทางหนายางไปพูดแล้วครับปุ๊ สุพนยางมาพูดแล้วครับ เมืองทงไห้ทงหน้าไปน้ำครับพี่น้อง ยามแรงครับยามแรงมันบ่หนาวแล้ว นี่ครับลำห้วยน้ำแห้งแล้ว แต่ปลาเพิ่นสิมีกินครับทางเตาง้อยนี่ปลาเพิ่นสิหลายอยู่ มันไกลภูเขาเนาะแล้วก็ดินร่วนปนทรายนะ เจ้าสิมืออาชีพนะครับมากก็เขาเจ้า อ่างัวก็ได้กลางหางงัว ภาพสั้นก็ขออภัยด้วยครับเด้ ยางครับพี่น้องยาง นี่ครับเพิ่นว่าสิมาเอากอเตยอยู่แถวนี้ว่าซั่น เป็นบรรยากาศเพิ่นว่าปลาคอมันเขากอเตยดี กัดด่างแล้วก็ ลากกอเตยขึ้น ไปได้ได้ทำเล่แล้วบ่ โอ้ทั้งพุ่นเนาะ นี่ครับ
วันนี้เรามีเป็ดใหญ่ด้วยนะ
โอ้มีเป็ดใหญ่ด้วย อ่า คนบ้านทุ่งอย่างนะ
นายบ้านทุ่งบ้านติดทุ่งนา
เออช่องนายบ้านทุ่งบ้านติดทุ่งนาครับกำลังถือเป็ดใหญ่ของใหญ่ เอาไว้ใส่ปลาพี่น้อง มืออาชีพครับนี่มุดน้ำบ่มีหนาวครับเพิ่นนี่ <laughs> อ่าหยุดเบิ่งงวดรอตัวนี้ก็จักตัวกัน อ่าได้การงวดตัวนี้ ขนาดวัวยังมองว่าคนเขามาทำอะไรวัวยังงงเลยครับผม นะมันอย่างว่ามันว่า นะมีงวดหลายตัว อ๋อสิมาเอาอันนี้บ่ มันสิบ่ได้เอารถไถลากขึ้นพุ่นบ่ เบิดมือแล้วบ่ได้ตึกเลยติ โอ้มีต้นไข่พร้อม บรรยากาศดีนะ มาเลยครับตอนนี้กำลังได้ทำเลพี่น้อง เมนูกินข้าวเที่ยงมื้อนี้อยู่นี่แหละครับคลาสสิกขนาดเล่น
ไปกัดไปถึงเอาไว้อันนึงฮะ กัดในโตนะไว้อันนึงฮะ
นี่ครับ
ตัวนัก
ปลากองไฟก็พร้อมแล้วพวกนี้
เตยนี่ไม่นี่นี่เตยตัวนี้
กองไฟเมื่อวานนี่บ่นี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง วางรถกัดถึงกัดไตไว้ไหม
การสกลปลาบ่อนบ่นะอ่า
เขาเอานี่ได้วาน
บ่
เป็นเป็นนั่นปีฮะ
บ่ ตอนนี้มาถึงทำเลแล้วนะครับ เคยเห็นแหยักษ์ไหมครับ <laughs> แหพื้นนี้จักศอกดิสิบห้าศอก
ประมาณ
เนาะประมาณสิบห้าศอก
ให้ควางเตะเอาเลยครับตัว
ไฟขว้างแตกไฮฟี่ครับแหพื้นนี้ <laughs> ผู้ขาดแล้วย่อมแล้ว นะครับผมปลา
ดีฮะไหมฮะผม
บ่
ในนี่บ่ในหิมนี่บ่
เห็นแล้ว
โอ้
โอ้ยโอ้คุณแล้ว
ใช่
โอ้โลได้นะ
โอ้เบิ่งบ่อนตอนนั้นน้ำหางไหลลุดๆบ่
ออกสิบโตเขาว่าฮะ
เฮาก็ไปกันพุ่นแล้วทั้งเทิงพุ่นแล้วลัดไว้บ่ กิ้วๆพุ่นบ่มันสิกว้างพุ่นบ่
มึงสิเอาไหน
นี่นะกัดบน
ไปกัดแต่พูด
ตัวผู้มันเห็นแล้วเด้ตัวนั้นเห็นแล้วเด้เนาะ
เป็นนี่บ่
กัดบนเปลี่ยนนี่ไหมนี่บนโตนี่
เอาสองหม่องบ่
เลยนอกบ่โอ้ยมึงมึงเท่าได
เมื่อย
สิเอาไหน
ทางออกไหลออกมาบ่
ว่าสิเอานี่เอานี้นี่ดิ
เอาตัวเอาตัวนี้นี่นี่นะนี่กัดบนนี้นะนี่มานี่มันเปลี่ยนนะบนคว้างบน
ตอน่ะบ่เอาบ่ตอนี่
อู้ป่าอยู่ในตัว
ในตอนี่ปลาดุกนี่
มันมันสุดในเหนี่เหาะละความโต
เอาตัวนี้แม่ตุ่มไปฮะ
น่าสิเอาแหขาดเฮามานำเนาะกึกกินเนาะแหขาดเฮามันพอกันได้อยู่เด้
กัดกัดกัด เพื่อหูฮักเกษตร
โตพุ่นแล้วคักเนาะ
อย่าพาไปต้องพักเกษตรได้มากัดกับพี่จักก็
ผักกระเฉดนี่น่าจะเป็นพวกกลุ่มปลากินพืชนะครับ ปลาตะเพียนครับพี่น้อง แน่นอนเลยเบิ่งกลยุทธ์ข้าเจ้าครับพี่น้อง มืออาชีพ
เอากระเป๋านะเอาลงน้ำนี่นะเปียกหมด โอ้ตาย
บ่เป็นหยังบ่ทันละเข้ารุ่นใหม่มันเข้าบ่ยากของผมตกคลองมื้อน่ะบ่เป็นหยัง
โยนมาพี่
มึงลงมาครับกูเอาออกก่อน
<laughs> สรุปแล้วเอาฟังไหนฟังพี่หรือฟังพุ่น
แต่ว่าเขาฮื้อตัวนี้ครับ
เออ
แต่เมื่อวานนี้เขาฮื้อแล้วตัวนี้แต่ว่าป่ามันออกจากเหเขาไปทิพปะคอมันดองข้าม
โอ้
ดองข้ามเขากันไว้
แบบนี้มันก็ คันแม่นอยู่บ้านผมสิบ่สิไปบ้านทุกมื้อจอบบ้านคันป่าเป็นแบบนี้ บ้านผมมันผันเลิกโพดหมองบ่เลิกก็ผัดบ่มี
หากินเนี่ยคือทางนี้
อืม ปลาดุกผาดมีแต่ตัวน้อยๆ นี่ครับเทคนิคนะครับพี่น้อง เทคนิคกัดครับกัดตึกครับพี่น้อง รับรอง มีผ้าอยู่บ่ดีเด้ผ้าอีโง่นี่
เดี๋ยวเซ็ตเอาไว้ก่อนห้ามแห้ง โอ้มันดีแต่มันเปลี่ยนพัดอันนั้น
ครับดูขี้เอ็นดูขี้เอ็น ปังไว้อยู่ชั่วโมงหนึงแล้วครับมันจังอยู่ สุดยอดเลยครับผม อ๋อปลาอะไรครับ
ครับปรากฏนะครับ
น่าจะเป็นปลากดว่า ลุ้นกันครับ เงี่ยงมัน
ปราก
โอ้ตัวใหญ่ครับ
ฏว่าครับ
โอ้โห
ว่า
บวกให้จึงเม็ดบวกแล้วบวกประตูบวก
เอาโชว์หน่อยครับ โอ้โหตัวนี้
ปรากฏครับ
แกงใส่น้ำมันสมนะพี่น้องปิ้งกระแซบนี่ปรากฏนี่ คักขนาดเลยตัวนี้ ปานปลาดุกครับปรากฏตัวนี้ แน่นอนขนาดเหลืองอุ้ยหุยเลย อืมสุดยอดครับพี่น้อง ไปครับรุ่นต่อไปครับผม ครับชุน
ปานหกเผา
กึกกักกึกกักประสัน น่าจะเป็นปลาขาวครับผมพี่น้อง
เอาละครับน่าจะเป็นหัวแข็งนะครับหัวแข็งแม่ใหญ่
ปลาหัวแข็งบ่ มันแข็งแรงบ่
แข็งแรงมากดีดตึ๊ดๆเลย
อ๋อดีดตึบตับตึบตับแล้ววะเป็นปลาหัวแข็งพี่น้องเอ้ย
พูดแล้วบ่อยากยุ่งกับมันโอ้ย
ตอนนี้กำลังไล่หาตีนแหอยู่นะครับ หาเผาแหอยู่ เอาปลาขึ้นแล้ว อืมแม่หัวแข็งนะครับแม่ใหญ่เลย
ไหนครับโชว์หน่อยครับผม
ดูแล้วครับหัวแข็งแม่ใหญ่เลยครับ
ปลา
โอ้โห
ตัวนี้ ตัวใหญ่ขนาดผม
แม่ใหญ่มาก
ปลาหัวแข็งใหญ่ ก้อยก้อยก้อยตัวนี้
นี่ปลาขาวอยู่ตรงพี่
เออปลาหัวแข็งตัวนี้ตัวใหญ่ครับ เอาปลาตะเพียนได้ไปปิ้ง
เพียนก็มีนะครับปลาขาวก็เยอะเลย อยู่คลองนี้นะเยอะมากนะครับ เดี๋ยวนะครับเอาปลาอีกก่อนนะครับ
ได้ข่าวว่าซูนปรากฏอีกแล้วพี่น้อง
นี่นะครับคือปรากฏนะครับ
โอ้ตัวอ้วนครับพี่น้อง
เออปรากฏเหลืองอ้อยหอยอีกแล้วหนึ่งเมล็ดครับ โอ้โห
เอาโชว์หน่อยครับโชว์หน่อย
นี่คือปรากฏครับปรากฏ
อ่าตัวครับตัวนี้ก็สุดยอดครับพี่น้อง
กดนะครับ
ปรากฏหาหน่อไม้สมมาแล้วครับหน่อไม้สมต้องมาแล้ว
แกงแกงไม่จบ
แกงหน่อไม้สมแล้วต้องมาแล้ว
ปรากฏไม่ได้แกงนะครับแกงไม่ถูกนะครับ
ปลาเห็ดปลาแดกดิโอ้โห
เออปลาเห็ดประเดก
สุดยอดครับสองตัวแล้วครับปรากฏ หอดปลารดครับ กำหอดปลารดในน้ำได้ไหม ย่อมขนาดเลยฝีมือนี่
โอ้ยมันสิอยู่อยู่บ่
เออมันหน่อยฮักฮักหัวบีบหัวลึก บีบหัวมัน บีบหัวมัน
เอาขึ้นโพนไปยังเอา
อ่ะโยนขึ้นมา
มันจะอยู่อยู่
เออครับผม
โอเคครับผมนะครับ ครับ อยู่ได้บาทละสองละสามอยู่ได้ทางพุ่นตอนลากตอนนั้น พุ่นนะครับพี่น้องปลาแถวเอ้ยคักขนาดมันนี้เป็นแต่กินครับ พุ่นนะ ปลากดกับโตงาม ขอหน่อยตัวนั้นสงสัยอยากเข้าไปหาไฟ <laughs> มีอยู่ได้ตายอยู่ตอนนี้อืม ปลาดุกระวังเด้อ รุ่นเดียวกันเบิดเลยปลาคอนี่
เดี๋ยวเก็บเท่านี้ก่อนเลยจ้ะ
ครับผม เดี๋ยวเพิ่นสิปิ้งครับ คักๆไอ้น้องครับ สุดยอดเลย
กินข้าวป้า
กินข้าวปลาครับกินข้าวปลา เบิดแสบจนกินข้าวปลานี่ครับ
แล้วกูไปเหยียบน้ำ กูรีบย้ายเพราะว่ากูเหยียบ
เห็นบ่ปลาตะเพียนคือมีอยู่ปิ้งรถตัวใหญ่ๆนะ ครับ อืม
ผมเห็นปลาข้อ
ปลารดน้ำนะครับนะหัวมันดีออกนะเห็นบ่ ปิ้งเลยมีสองตัวผมทุบหัวมันเบิดแล้วมันบ่น่าจะรอด โอ้น่านตายอยู่นะครับ อืม เดี๋ยวยันเอาบ่ได้คอนมอกแล้ว <laughs>
ผมเห็นปลา
นี่ครับ
ตาย
วันนี้สุดยอดเลยเห็นปลาคอมันฟู่ลองปีนทองอยู่ดอกตัวนึง
อยู่นี่ยังเหลืออีก
เดี๋ยวอีกครับผม เออนะ
ว่าในโตเนาะระบบบอสเลยบ่ครับ
กวนมันแล้วมันออกอะดิ
ฮะ
กวนมันหลายเถื่อแล้วมันเลยออก
เอาไปแล้วเนี่ยเนี่ย
ปลาขาวนะคือปลาขาวปลากลางสาย นี่ปลาข้อมันแค่ วิ่งรถตัวดำมันเงาปลาข้อนั่นก็ได้
กันกินได้มัน
สุดยอดครับวันนี้
โอ้มันสิกินบ่เบิดอะไรนี่ฮะ
ของไฟเออเอาเท่านั้นละ
อืม
กินโบเบิด
เดี๋ยวหาเบิกปลากังตัวมันยาวๆจักตัว
อืมเอาเหย้าใส่เลย ก่อไฟไว้แล้วนะครับ สิปิ้งครับไอ้น้องบัดนี้แจ่วพริกกระเฮ็ดมาแตะบ้านแล้ว หอมๆสุดยอดเลยบัด มาเด้อครับพี่น้องเด้อพี่กัดห้วยอยู่ใส่กับห้วยเต้าง่อยครับผม มาตอนนี้ยังท่านครับเพราะท่านเลยปิ้ง <laughs> มาหนึ่งรายการเลย